ปลานิลต้มน้ำปลาร้าอร่อยอร่อยค่ะ หอมสมุนไพร หอมปลาร้า อร่อยนัวมากๆเลยค่ะ หลายคนก็คงเคยกินปลาดุกต้มน้ำปลาร้า ครั้งก่อนยายแดงเคยทำคลิปปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็มีเพื่อนถามเข้ามาว่า เราใช้ปลาอย่างอื่นได้ไหม วันนี้ยายแดงก็มาเสนอวิธีนะ มาบอกว่าเราสามารถใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะ อยู่ที่เราชอบนะคะ วันนี้ยายแดงก็พาทำปลานิลแล้วกันนะ ปลานิลต้มน้ำปลาร้า ส่วนตัวยายแดงชอบปลานิลนะคะ วิธีทำก็ตามนี้เลยนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ หอมแดง และก็ใบมะกรูดลงไป ต้องให้ถึงเครื่องสมุนไพรเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ปลาร้าลงไป ปลาร้าเนี่ยก็ต้องถึงด้วยสำหรับยายแดง ยายแดงจะใส่สองแบบเลย ทั้งแบบที่อ่า เรายังไม่ปรุงรสนะคะ แล้วก็แบบที่ปรุงรสแล้ว แล้วก็ใส่ชูรสลงไปด้วยนิดนึง ใส่พริกแดงจินดาซอยลงไปด้วยนะคะ พอเดือดแล้วเราจะใส่ปลานิลลงไป บางคนจะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะ ถ้าใครชอบความเปรี้ยวนะคะ แต่วันนี้ยายแดงไม่ได้ใส่นะคะ ปลานิลเราก็จะล้างอย่างดีด้วยนะคะ ล้างด้วยเกลือเพื่อเอาเมือกคาวออกนะ เพื่อให้ไม่เหม็นคาวปลานิลนะ บางทีปลา ปลานิลเนี่ยจะมีกลิ่นโคลนด้วยนะ บางทีนะ ถ้าเราล้างไม่สะอาดนะคะ ต้องล้างดีๆด้วยนะ อ่า เนี่ยสุกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีความหอมมาก หอมสมุนไพร หอมปลาร้า สายปลาร้าต้องลองเลยนะคะ ใคร ใครชอบกินปลาร้านะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ ตักใส่ถ้วยโรยด้วยพริกป่นนะคะ เมนูง่ายๆทำกินกันง่ายๆ แต่ว่ารสชาตินี่อร่อยล้ำเลิศแน่นอนนะคะ ลองทำกันดูนะคะ สำหรับใครที่ถามเข้ามานะ ว่าใช้ปลาอย่างอื่นได้ไหมใช้ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ